ปืนก็แปดยายเสียกตีแปดห้า
อืม เออ
ขึ้นรุ่นมาฝันอีก
อืม
ตาต้อมเอาเงินเดือนมาให้
อืม
เงินผู้เฒ่าเจ้าออกแล้ว
เออ
สามพันเจ้าได้เงินเดือนผู้เฒ่าแล้วเออบัดนี้กูก็บ่ได้ยากลูกยากหลานตัวเนาะกูบ่ได้ขอบ่ได้ใช้ตัว
อืม อืม
เลยเว้าเนาะ
ครับ
บัดนี้มานับปึง มันมีสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ดบาท
โว้ว
เอิ้นตำรวจมา
เออ
ยายผู้ใด
ฝันฝันป่ะพ่อนี่
เออฝัน
โอ้
ผู้ใดเป็นผู้เอิ้นตำรวจมาสั่น
อืม
คอยนี่แล้วสั่นเจ้าบ่ฮู้จักว่าข่อยมีปืนอยู่นี่บ่ ว่าสั่น
เออ
ปืนก็อยู่ใกล้ๆข่อยก็นอนอยู่ใกล้ๆบัดนี้ตำรวจมาบัดนี้ตำรวจเปิดหวอไอ้โอ้บอลเปิดหวอเปิดเพลง
อืม เออ เออ
บัดนี้มาฮอดโค้งข้างหน้าพันเลี้ยวพอดี
เออ
คนละป้อนปืนใส่ไปยาค่า
อืม
สา
อืม
กับถุงยามเซภาษา
อืม
คอยม้วนลงเถียงหน้ากับปืนได้จังได
โอ้
ปืนก็แปะปืนก็แปด
ปืนก็แปดยายเสียกตีแปดห้า
อืม เออ
เนี่ย
เขาตรงๆเลยงวดที่แล้วแปดห้าห้าแปดนะ
เคลื่อนรุ่นมาฝันอีก
อืม
ตาต้อมเอาเงินเดือนมาให้
อืม
เงินผู้เฒ่าเจ้าออกแล้ว
เออ
สามพันเจ้าได้เงินเดือนผู้เฒ่าแล้วเออบัดนี้กูก็บ่ได้ยากลูกยากหลานตัวเนาะกูบ่ได้ขอบ่ได้ใช้ตัว
อืม อืม
เลยเว้าเนาะ
ครับ
บัดนี้มานับปึง มันมีสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ดบาท
โว้ว
เงินน่ะ
ทั้งบนทั้งล่างเลยตัวนี้
เออ ก็เลยบอกว่าเนี่ย เอา
บ่ว่าก้อน
คือบ่ได้สามพัน อ่ะข้างงวดเมื่อกี้นี่ล่ะ
อืมสามตัวบนสองตัวล่างเลยอ่ะ
ไปหาซื้อใส่ก็บ่ได้
โอ้
บัดนี้ที่เขาอำเภอรถก็บ่มีเบรก
อืม
เนี่ยรถคันห้าง
อืม
ไอ้แม่งกระแซงห้างที่ไอ้
เออ
ที่ขี่มาเฮ็ดงานนี่จอดอยู่
ครับ
นะ
ครับ
บ่มีเบรก
อืม บาดนี้งวดนี้ฝันตัวไหนพ่อ
ฝันว่าเนี่ยไอ้อิหยังบ่ไอ้พวกสาธารณสุขเขาอิหยังบ่เขาไปไล่หนูกันอยู่ในสระน้ำ
อืม
เขาไปไล่แหละหนูพะแลนมา
หนูกันหนึ่ง
พอแล้วมันบักจกตีตีพันบ่ถึก
เออ
มันไปแล่นไปหาเขา
เออ
เจ็ดหนึ่ง
บ้านนี้เขาไปกดข้อหนู
เออ
กดข้อหนูได้แล้ว
เออ
เขาเลยจับเอา
อืม
บ้านนี้ปลาดุกตัวนั้นผัดดีเดียดีเดียอยู่
โอ้
ก็เลยเอื้อนเพิ่นมาเบิ่งพวกเจ้ามาเบิ่งอันนี้อันนี้ปลาดุกมันมันลอยอยู่ทางน้ำน่ะมันมีตัวเลข
เออ เออ
เอื้อนมาเบิ่ง
อืม
บัดนี้ละว่าน่ะเขาเลยว่าเนี่ยห้าศูนย์เอาออกไปหกศูนย์ออกไปมันออกแล้ว
เออ
ยังเหลือปลาดุกตัวนึงกับสองกิโล
ปลาดุกตัวหนึ่งกับสองกิโล
แมน
โอ้
เนี่ย เนี่ยฝันต้องงวดเด้อ
เออ
คันงวดเมื่อกี้ซื้อได้ คัก
ตัวใดพออันปลาดุกตัวหนึ่งกับสองกิโลนี่
มันบ่ ค่อยสิรู้จะบอกก็ตีเป็ดสองลูกเต้าก็ตีเป็ดสองเมียก็ตีเป็ดสองเลย
แปดสองอย่างเดียว โอ้
เนี่ย
งวดที่แล้วหนึ่งว่าฝันคักฝันแน่ได้หอดสามตัว
โอ้ได้ฮอดเจ็ดห้าเจ็ด
โอ้สองตัวก็ได้อีก
สองตัวได้แปดห้าเดี๋ยวกอดปืนลงถึงหน้าอละวันว่ะ
โอ้
ย่ำเว้นเนี่ยขนาดปืนยกคนละมองกับคนเป็นยังคือไป
ครับ อืมอืม
กอดปืนกิ่งตกถึงหน้าเถอะ
โอ้อืมอืมฝันแม่นปะนานา
แต่เคยถือเลขใส่ปีใหม่อยู่
อืม
อีหลี
ครับ
ปีกายได้เจ็ดพัน
อืม
บัดนี้ก็เลยขอปู่ย่าเอ้ยว่าปีนี้ไก่
อืม
ลูกได้ใส่ปีใหม่เด้อให้ลูกกับหลานได้ได้กินได้ทานน้ำกัน
ครับ
เออก็ไม่เฮ็ดแต่วัดเฮ็ดศาลาก็ไม่เฮ็ดน้ำกันก็บ่เคยปาเคยถิ่มเทีย
เออ
เนี่ย
ครับผม อืม
บัดนี้เราเลยฝันว่าเนี่ย
อืม
บักหาศูนย์ออกไปบักหกศูนย์ออกไปอยู่ข้างปลาดุก
อ๋อ
แล้วเลยบอกว่ามีปลาดุกตัวนึงกับสองกิโล
โอ้
เนี่ย
ห้าศูนย์เอาออกไปหกศูนย์เอาออกไป
ออกไปแล้วมันออกไปแล้ว
มันออกไปแล้วท่านอืมก็เลยเหลือแต่ปลาตัวหนึ่งกับสองกิโล
แม่น
โอ้ปลาตัวนั้นมันหนักสองกิโลบ่พอ
ค่อยบ่รู้ว่ามันหนักเท่าไหร่แล้วแต่เขาเว้า
โอ้เขาบอกอยู่ในความฝัน
แม่น
โอ้นี่พ่อฝัน
อืม
โอ้
เนี่ย
อืม
เนี่ยเนี่ยไม่เฮ็ดหนอปู่ย่าปู่ตานี่แหละ
ครับผม
ฝันว่าจังซี่
โอ้ครับ บอนเพิ่นที่ให้ละบอนบ่พอ
จักข่อยบ่รู้น่ะแต่แตนอยู่นี่เขาบอกให้ไล่หนีข่อยบอกสิไปไล่มันหนีหยัง
เออ เออ
เนี่ยย่อไอ้หัวพญานาค
ครับแตน
ก็มาเฮ็ดอยู่นี่ก็บ่เคยมากวนนักเทื่อ
เออ
บอกว่าสูอย่ามากวนเพิ่นเด้อเพิ่นจะมาเฮ็ดงานอยู่นี่
ครับ
เนี่ยบ่เคยมาแตะต้องไผจักเทื่อ
เออ ครับผมอืม
อืม อีหลี
อืมแม่นบ่พ่อ อืม
อีหลี
ครับ
บ่เคยมาแตะต้องเนี่ยพวกข่อยเฮ็ดงานอยู่นี่ไฟเสียมไฟหยังเด้อแตน
โอ้ครับผมแตนกับบ่มากวนเฮา
อืม
อืม
บัดคนมาอยู่ใกล้ๆ
ครับ
เอาฮอดขวดเอ็มร้อยขวดเราไปตั้งงานมันก็บ่
มันก็บ่สน
อืม
อืม
ก็เฮาบ่ไปทำลายมัน
ครับผมอืม
เนี่ย
อืม
เฮ็ดจนสิได้ขึ้นบ้านปูแล้วนี่
โอ้ก็จะได้ขึ้นบ้านปู่แล้ว
เออสิได้ขึ้นบ้านปูสิได้อีกนี่บัดอ่ะ
โอ้จะได้อีก
ได้
แต่ว่ามืออันพ่อฝันอันมือฝันตอนไหนพ่อฝันมือใดอัน
ฝันเมื่อคืน
ฝันเมื่อคืนนี้ เขาว่าจังไดก็บอกให้ฟังไหมเนี่ยพ่อ อันฟังบ่คักเมื่อกี้นี่
เฮ้อ
ฟังบ่คักเมื่อกี้เนี่ย
อันนี้ว่าเพิ่นฝันเนี่ย
อืม
ฝันตะเลขมันออกแล้วอันนี้ว่า ควบเก่าควบหลังเนาะ
ครับผม
อันนั้นอันนั้นบ่เว้าเนาะ
ครับ
ไอ้ควบเก่าควบหลังสิบ่เว้าเด้
ครับผมอืมเออเว่างวดนี้เนาะพ่อเนาะ
เออเว้างวดนี้
ครับผม
ว่างวดนี้นี่ฝันว่าเขาไอ้คณะกรรมการคณะอปลคณะ
อืม
ไอ้อีหยังก็
อืม
เขาแต่งชุดกันยังโก้ยังรู้ล่ะ
โอ้โอ้ ครับผม
มันมีแม่น้ำ
อืม
ใหญ่อยู่
อืม
เขาไปไล่หนูมา
อืม
บัดนี้พอแล่นมาหาข่อย
อืม
ข่อยแล้วเอาหอนมาจกตีตีมันบ่ถึงหนู
ครับ
มันเราแล่นไปหาเพิ่นคือเขา
อืมเออ
เพิ่นเราจับได้
ครับ
เพิ่นเราจับหนูได้
เออ
บ่ได้จับหนูได้ข่อยก็บ่ปากบ่นะเออคันพวกเจ้าได้พวกเจ้าก็เอาสา
ครับ
บ่ได้ข่อยย่างมาปลาดุกตัวนึงพัดไปอยู่เทิงน้ำ
เออ
น้ำหลายๆน่ะ
เออ
แต่ปลาดุกตัวนั้นเป็นงวงงางงวงอยู่เทิงน้ำ
ครับ
ข่อยเลี้ยวไปเป็นเลข
อืม
ย่ายย่ายมาเบิ่งตัวเลขน้ำข่อยแล้วซั่น
โอ้ เอิ้นยายไปเบิ่ง
เออ
ครับ
บ่โอ้จักผู้ใดละหลายแล้วแล่นไปเบิ่งนักปั่น
โอ้ เออ
บ่ได้ย้ายผู้นั้นล่ะหาศูนย์มันก็ออกแล้วหกศูนย์มันก็ออกแล้วเหลือแต่ปลาดุกหนึ่งกับสองกิโล
โอ้ ยายผู้นั้นนั่งเว้านะ
แมนคนเรามาจับเลขออกอ่ะ
โอ้
แล้วว่าหาศูนย์ออกแล้วหกศูนย์ออกแล้วเหลือแต่ปลาดุกหนึ่งกับสองกิโล
โอ้
ข่อยก็เลยจะไปจักกินตีตัวนี้
ปลาดุกตัวหนึ่งกับสองกิโล
ข่อยก็ตีแปดสองนะ
เป็ดสองตัวเดียว
โคโล
โคโลเลย โอ้
นี่เลยมาตรฐาน
พ่อ เออพ่อไปซื้อไว้แล้วบ่
เขาบ่ขายให้
โอ้ตี เขาบ่ขายเลยตัวนี้ โอ้
ลูกก็ขายเลขกันเป็นโล่งเขาก็ทั้งพุ่นเขาก็
โอ้ เลยบ่ได้เลย
ว่าว่างหันข่อยยังได้สามตัวทั้งสองบนทั้งไอ้สามตัวบนทั้งสอง
โอ
ล่าง้เขาบ่ให้ข่อยจักบาทเนาะ
โอ้ พ่อนี่ฝันแม่นตัวนี้เนาะอ่ะพ่ออีหยังครับซื้อหยังเขา
เล่นสุวรรณกลาง
พ่อรินไม่มาซื้อคืออีพ่ออยู่บ้านนี่เนาะบ้านเนาะอีพ่อริน อืม อืม
สุวรรณกลาง
ครับผมนะ
ผมมาจากโคราช
โอ
ที่ได้มาอยู่นี่
้ครับผมอืม
บัดนี้มาเฮ็ดมาสร้างมาเฮ็ดหอเฮ็ดห้องให้ปู่ให้ย่าอยู่นี่
อืม อืม ครับ
มีแต่พาลูกพาหลานมีแต่ดึง
อ๋อ ครับผม
หมู่เขามาเฮ็ดซอย
โอ้
เนี่ย
อืมสายบุญแท้ๆวัดพ่อพ่ออืม
บุญใสวัดใสที่บ่เคยเฮ็ด
ครับ
วัดกุดแห่นี่ข่อยไปบวชอยู่หั่นสองพรรษา
อืม โอ้โตที่
วัดกุดแห่น่ะ
ครับผม อืม
เจ้าได้ไปบ่วัดกุดแห่
โอ้ยไปแล้วเนาะพ่อเนาะ
นั่นแหละผมไปยืนสองพรรษาเด้อครับเด้อ
ครับผม โอ้ โอ้ ครับผม
เนี่ย
เอาย้ำเลยพ่อเนี่ยเลขตัวใดก็พ่อ ตัวใดก็
แปดศอก
แปดสองตัวเดียว
โคโล
โคโลเม็ดเดียวโคโล
เม็ดเดียว
เอาขอบบุญขอบคุณคุณพ่อหลายครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีพ่อครับสวัสดีครับผมครับ
อ่าเจริญเจริญลูก
ครับผมครับ
มัน
โอ้เพิ่นถืออยู่นี่ตึมตึม
อืมอีหลี
จักงวดแล้วพ่อแต่เพิ่นได้มานี่
บ่มันสิบกว่างวดครับ
สิบกว่างวดแล้ว ซาตึมตึม
อืม แต่คนบ่รู้เรื่องรู้เล่าวซื้อแต่ซุ่มมาเฮ็ดมาสร้างเนี่ยที่ข่อยพาเฮ็ดมาสร้างอยู่นี่
โอ้ เออ
ข่อยบ่ได้จักบาท
โอ
ข่อยบ่มีเงินจักบาทแต่เพิ่นซื้อเหล้าไม่กินซื้ออุปกรณ์ไม่เฮ็ด้
้ โอ ครับผมอืม
เนี่ย
หลวงพ่อเฮ็ดเอาบุญอย่างเดียว
เอาบุญอย่างเดียว
ครับผมแต่ว่าเลขได้
ถ้าข่อยบ่เอาเงิน
ได้เลขได้อยู่เห็นบ่ได้เงิน
ทุกงวด
ทุกงวดเลย โอ้ครับผม
สิบเอ็ดงวดแล้วครับ
สิบเอ็ดงวดแล้ว โอ้ยเอา เอฟ ซี ครับสิบเอ็ดงวดแล้วเด้อครับเด้อเพิ่งมาตามเจอเนาะครับเนาะ
เนี่ย
มื้อนี้ได้พ่อรินทร์เพิ่นเป็นผู้เว้าให้ฟังครับพี่ครับเพิ่นฝันแม่นๆครับงวดก่อนได้ตั้งสามตัว สองตัวล่างได้พร้อมครับพี่ครับอ่าสำหรับ
อีหลีอันนี้มาตรฐานเลย
พ่อรินงวดนี้ ได้เลยครับสองตัวเม็ดเดียวแปดสองครับพี่ครับอ่าสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะให้โชคให้มันให้ร่ำให้รวยให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเด้อครับเด้อเอาขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีงามครับ